เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Tomนิต พารวย ก็มาเหมือนเดิมครับผมอาจจะช้าหน่อยเพราะว่าฝนตกครับตอนนี้ลิ้นหน่อยๆเราก็ต้องพยายามบอกให้มันดังขึ้นจักหน่อยเนาะ เพื่อจะได้ยินเสียงครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับ ลืมหวยรัฐบาลไปเลยครับ เดี๋ยวฮานอยเสร็จแล้วเราก็จะไปลงรัฐบาลต่อให้เลยนะครับ เกิดจากการคำนวณแล้วก็วิเคราะห์ไม่ต้องไปขูดต้นกล้วยต้นมะพร้าวอะไรก็แล้วแต่เนาะมันเกิดจาก ตัวเลขคำนวณทั้งนั้นนะเนาะ หวยรัฐบาลนี้เรายังเจาะไม่เข้ามานะยังเจาะไม่เข้าตัวเด่นนี่อาจจะมาทุกวันทุกงวดอยู่ครับ แต่เราก็เจาะไม่เข้าเลยครับผมเนาะ คราวนี้ก็มาลุ้นกันต่อนะครับสำหรับรัฐบาลเนาะ ก่อนอื่นที่จะไปรัฐบาลมา ฮานอยครับสายรูดต้องขอโทษขออภัยกับสายรูดกันหน่อยนะครับกับฮานอย ก็ มันก็เข้าบ้างรูดบ้างนะครับผมวิธีเล่นเนาะ เล่นผู้ใดมัก ผู้ไหนที่เล่นนอยนะใครที่เล่นนอยครับก็คือว่ามี3นอยใช่ไหมครับพิเศษปกติ VIP เล่นตั้งแต่นอยแรกไว้ครับผมให้นับ1 2 3เนาะ5 10 15ถ้าไม่เข้าพอวันพรุ่งนี้เราต้องเพิ่มยอดเป็น20 25ใช่ไหมครับ ต้องเพิ่มทุนไปเรื่อยๆจนพอเข้าแล้วมันจะได้กำไรนิดหน่อยเนาะเอาแค่ ทุนคืนแล้วก็ได้กำไรนิดหน่อยครับผมเป็นแนวทางอันดับแรกต้องมี ทุนในกระเป๋านะครับถ้าใครชอบสายเจาะก็จัดไปถ้าใครชอบสายรูดก็จัดไปครับ ดวงล้วนๆบุญด้วยครับผมต้องทำบุญกันน้ำเด้อครับผมสำหรับแนวทางทางช่องเรา บางทีการพนันก็ไม่ทำให้คนรวยแต่อาจจะทุกข์หน่อยนึงต้องมีทุนครับต้องมีทุนตามเท่านั้นเนาะ มา สำหรับล่าหุ้นใครที่รอล่าหุ้นแล้วก็ยี่กีเนาะ แมวครับ <laughs> แมวเสียงดัง ใครที่รอล่าหุ้นหรือยี่กีครับ ก็คือว่ามาลงให้เหมือนเดิมครับก็บ่ได้เช็คเบิ่งเลยครับว่ามันเข้าให้บ่เนาะ มันก็ต้องมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะสำหรับล่าหุ้นเหมือนกันนะครับถ้าใครที่ ติดตามแนวทางก็จัดไปครับรูด2ตัว ชอบล่างก็รูดล่างดวงครับมันจะมาเร็วหรือมาช้าเฮาเลือกผิดทางผิดเฮาเลือกผิดฟังบอประมาณนี้นะครับเนาะ รูด2ตัว ล่างอย่างเดียวบนอย่างเดียว ดวงครับล้วนๆให้เลือกเอาครับ พรุ่งนี้ครับวันที่16พฤษภาคมวันอาทิตย์ ยี่กีบวกล่าหุ้น1กับ6ครับ1กับ6รูด2ตัวชอบบนก็รูดบนชอบล่างก็รูดล่าง หุ้นก็จะเป็นพวก นิเคอิ VIP จีน VIP เนาะประมาณนี้เนาะ ไล่ไปครับ มันบ่มาเลยภายใน4ตาก็จบพ่อครับค่อยไปลุ้นกันอีกทีพรุ่งนี้เนาะ เราต้องมีทุนตามมันด้วยนะถ้าเข้าแล้วก็หยุดครับ มา เราก็จะมาพูดถึงฮานอยต่อครับผมฮานอยเฮากะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยแม่งกัด สายลูด ก็ถ้าใครไม่ตามไปถึง VIP ก็จะหลุดเหมือนกันเนาะถ้าใครไม่ตามต้องตามนะครับสายลูดก็ต้องลูดสายลูดนี่หลุดครับสายเจาะเข้าครับ เขาก็จะเข้าได้กะ VIP พุ่นละครับผมมาฟังผลหวยฮานอยกันจักหน่อยฮานอยออก ปกติออก993ล่างออก48ครับ ของเรามันมี92 94นะ96ออก93นี่แหละครับผมนะ ส่วนปกติออก925ล่างออก95 96 94ออก95อีกครับนี่แหละครับ นะเราจะหลุดวันที่เฮา สายหลุดแต่สายเจาะกะยังเข่าครับไปเข่า VIP ส่วนตัวเน้นเฮาเนี่ยมันไปมาเลครับมาเลเซีย ออก67ตัวแดงอยู่ครับโอ้ตาย ตายที่ไปมาเลเซียโอ้ย มา VIP ครับออก804ล่างออก72เขาซ้ายเจาะ72ครับกว่าจะมาก็อยู่ไกลครับผมเนาะ ถ้าใครไม่ตามก็นั่นแหละครับ มาเราจะถอดใจนะครับเพราะตรง ถ้าไม่เข้าวันนี้เราก็นับไปครับอย่างที่พูดกันนะครับผมมา5 บาทเพิ่ม5เพิ่มอีก10วันนี้ตาย3ครั้งพอพรุ่งนี้เราต้องเพิ่มทุนอีกครับเพื่อจะได้ของเมื่อวานคืนนะครับผมนะมา ฮานอยครับประจำงวดวันที่16มีหวยรัฐบาลด้วยนะครับผมแล้วเราก็จะไปลงหวยรัฐบาลให้นะครับลืม สายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่7ครับพรุ่งนี้คำนวณได้7ครับ สายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่7ครับ ลูด7วิ่ง7 รูด7วิ่ง7จัดไปครับผม7จับคู่ครับ ตัวเน้นครับตัวเน้นตัวแดง71 76ตัวเน้นครับ71 76 7จับคู่ครับ70 73 71 76 70 73ลูด7วิ่ง7สายลูดเนาะสายลูดก็วัดใจ ตัวเดียว เขาก็เขาลูดกับลูดนะครับสายลูด วัดใจตัวเดียวบ่เขาเขาก็ เตรียมทุนไว้ครับพรุ่งนี้ครับเนาะ ต่อมาเลยครับผม ตัวเด่นครับ7กับ1เอาฟันธงไปที่7เนาะ พรุ่งนี้ ตัวเด่นเรา7กับ1ครับ1จับคู่ครับ10 13 16ทวนครับผม10 13 16ครับ โอเคบอบาทนี้มาลุ้นกันเราต้องลุ้นไปอีกครับยาวๆนะครับผมนะมา ตัวกันครับ ไปต่อตัวกันครับ03 06 63ครับ03 06 63ครับ10ตัวเจาะสายลูดก็จัดไปครับตัวเจาะมี10ตัวสายลูดก็เม็ดเดียวไปเลยครับ เข้ากับเข้ารูดกับรูดนะครับสายเจาะก็10ตัวถ้าผู้ใดมักสายเจาะก็จัดไปสายเจาะครับ ถ้าไม่เข้าเราก็ต้องตามนะครับถ้าเข้าแล้วก็ขอให้หยุดครับ นะ มา จับ3ตัวครับ3ตัว4 7 6ครับ8 7 6ครับ9 7 6ครับ 176โอเคครับผมกับ เลข3ตัวกับแนวทางหวยฮานอยพรุ่งนี้วันอาทิตย์ เดี๋ยวเราจบคลิปนี้เราก็ จะไปอัดรัฐบาลต่อเลยครับผม มาจากลากันไปครับกับหวยฮานอยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ฝากแชร์ให้กันน้ำด้วยครับผมฝากแชร์ให้ทางช่องเฮาน้ำด้วยครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ